แมนยูสอบอกลาชุดแม็กเฟรดหลังจ้องคว้าแข้ง สิบสี่ แชมป์เสริมกลางเหตุอนาคตกับทีมปัจจุบันไม่แน่นอน สกายเยอรมนีสื่อกีฬาชั้นนำของเมืองเบียร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจคว้าตัวเลออนโกเรกามิดฟินทีมชาติเยอรมนีมาเสริมทัพ หลังมีข่าวเตรียมลบผู้เล่นขนาดใหญ่ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เช่นเฟร็ด สกอตแม็กโทมิเน่เพื่อยกระดับทีมกลับมาไล่ล่าความสำเร็จสาเหตุเนื่องจากโทมัสทูเคิลกุนซือบาเยิร์นมีแผนยกเครื่องในแผงกองกลางโดยมีเป้าหมายหลักอยู่ที่เดแคลนไรห้องเครื่องเวสต์แฮมยูไนเต็ด ซึ่งต้องแย่งกับอาร์เซนอลและเชลซีส่งผลให้เลออนโกเรตกาที่โดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นอย่างหนักและเริ่มหลุดไปเป็นตัวสำรองในช่วงหลังอาจเสียตำแหน่งในทีมขณะที่ยังเหลือสัญญาอีก สาม ปีทำให้แมนยูเฝ้าจับตาดูสถานการณ์ของเลออนโกเรตกาอย่างใกล้ชิดและเล็งไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเสริมแดนกลาง หลังจากตัดสินใจไม่คว้าตัวมาเซลซาบิตเซอร์มาจากบาเยิร์นแบบถาวรหลังยืมตัวมาใช้งานในตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมา